เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 16 สิงหาคม วันนี้กับรอบเช้าครับเรามาติดตามความเคลื่อนไหวกับดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันต่อกับรายงานล่าสุดของทาง Sky Sports นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ดีลการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปยังทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นได้ล่มลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งว่ากันว่าตัวแม็กไกวร์เนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับเวสต์แฮมได้แล้วแต่ก็ดันติดที่เรื่องของค่าเหนื่อยครับซึ่งแม็กไกวร์จะได้รับกับเวสต์แฮมน้อยกว่าที่รับกับทัพปีศาจแดงณปัจจุบันทำให้ตัวแม็กไกวร์นั้นอยากจะได้เงินชดเชยที่เหมาะสมก่อนจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดครับและล่าสุดในช่วงดึกที่ผ่านมานะครับทางสื่อใหญ่อย่าง Sky Sports ก็ได้ออกมาอ้างอิงแหล่งข่าวจากคนใกล้ชิดกับแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยได้ออกมายืนยันนะครับว่าดีลการย้ายไปยังเวสต์แฮมนั้นจะไม่เกิดขึ้นแล้วซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับได้อ้างว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้ความเคารพกับเวสต์แฮมและก็เดวิดมอยส์แต่ก็มีความชัดเจนว่าไม่เคยมีข้อตกลงระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เวสต์แฮมเลยกระบวนการมีความคืบหน้าน้อยกว่าที่ปรากฏในหน้าสื่ออย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่เคยพูดคุยกับเดวิดมอยส์เลยแม้แต่ครั้งเดียวแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังมีความสุขดีที่แมนยูไนเต็ดนะเขารักสโมสรแห่งนี้และก็เชื่อมั่นว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นอย่างแน่นอนในซีซั่นที่จะถึงนี้ทั้งนี้ครับนอกจากรายงานของ Sky Sports แล้วนะครับบรรดานักข่าวชื่อดังอย่างดาวิดออนสตีนของ The Atlantic ไซมอนสโตนของ BBC ก็ได้ออกมาระบุเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์น่าจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปครับในซีซั่นนี้ดังนั้นกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแฟนช่องรู้สึกยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าแม็กไกวร์อยู่ต่อน่ะดีแล้วจะได้เป็น backup ให้กับทีมหรือว่าย้ายออกดีกว่าครับเนื่องจากว่าสโมสรจะได้ซื้อนักเตะที่มีสไตล์การเล่นเหมาะสมเข้ามาสู่ทีมมากกว่าครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับสื่อของเยอรมนีอย่าง Sport Bild โดยจากรายงานครับเผยว่าเบนจามินปาวากำลังกดดันบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักนะครับให้ปล่อยตัวเขาย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดด้วยสิ่งหนึ่งนั้นสามารถมองเห็นได้จากการที่เบนจามินปาวากดไลค์และก็คอมเมนต์โพสต์ของราฟาเอลวารานหลังจบเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะวูฟแฮมตันไปเมื่อวานนี้1-0 และก็ยังได้กดไลค์โพสต์เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดอีกหลายโพสต์เลยครับในวันเดียวกันมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ The Atlantic เรื่องของดินเฮนเดอร์สันโดยจากรายงานครับเผยว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ดินเฮนเดอร์สันน่าจะอยู่กับทีมต่อไปครับหากว่าสโมสรไม่สามารถดึงนายทวารรายใหม่เข้ามาแทนที่เขาได้นอกจากนี้อาการบาดเจ็บของทอมฮีตันก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ดินเฮนเดอร์สันน่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่าในเกมกับวูฟแฮมตันที่ผ่านมาเดี๋ยวเขาได้ออกมาระบุว่าไม่รู้สึกหวั่นเลยครับกับจังหวะในช่วงท้ายเกมตอนที่กรรมการไปเช็ค VAR และก็ยอมรับนะครับว่ามีการปะทะกันจริงแต่ไม่ฟาวแน่นอนนอกจากนี้ครับก็ได้ชมบรรดาเพื่อนร่วมทีมว่าแสดงความเป็นนักสู้และก็มีความสุขมากครับกับการเก็บคลีนชีทได้ตั้งแต่เกมนัดแรกแต่ก็ระบุนะครับว่าชัยชนะของทีมนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วโดยอังเดรโอนาน่านะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวกับทาง Manchester Evening News ว่า กับในจังหวะในช่วงท้ายเกมนั้นผมไม่ได้รู้สึกกังวลเลยเพราะผมคิดว่าในท้ายสุดแล้วผมตัดสินใจจะทำแบบนั้นเองและผู้ตัดสินก็มีสิทธิ์เต็มที่ในการตัดสินเกมให้ถูกต้องที่สุดในบางครั้งคุณอาจจะได้รับคำตัดสินที่ถูกต้องบางครั้งอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นผมเชื่อในตัวผู้ตัดสินนะงานของพวกเขาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะเมื่อมี VAR เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ตอนนั้นผมจึงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ลูกจุดโทษมันแค่มีการปะทะกันก็เท่านั้นและผมก็มีความสุขมากๆนะกับชัยชนะของทีมตั้งแต่เกมแรกแบบนี้ทีมของเราแสดงเห็นถึง character ที่ยอดเยี่ยมเราแสดงเห็นว่าเราเป็นสโมสรที่ดีมีนักเตะที่ดีและเราคุ้นเคยกับการต้องเจอกับเกมระดับนี้อยู่แล้วซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าเรามีเกมให้ลงแข่งอีกมากมายต่อจากนี้เราต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอีกมากมายอีกหลายทีมเลยล่ะแต่สำหรับเกมกับวูฟแฮมตันแล้วผมมีความสุขนะผมมีความสุขกับชัยชนะของเราและผมก็มีความสุขกับคลีนชีทด้วยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชัยชนะของทีมเรานี่แหละจากบทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่านะครับเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของกัปตันทีมก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างโดยบรูโน่นะครับได้ออกมายกนิ้วเกมเมื่อวานนี้กับวูฟแฮมตันว่าวานบิซาก้าน่ะเติมดีแถมเปิดสวยครับก่อนทีมจะได้ประตูชัยจากการโหม่งของราฟาเอลวารานนอกจากนี้ครับก็ได้ชมบรรดาเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าไม่ยอมถอดใจจนสามารถคว้า3แต้มได้แม้ว่าจะเจอเกมที่คาดเดาคู่แข่งไม่ได้ก็ตามครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรถึงเรื่องดังกล่าวว่ามันไม่ง่ายหรอกนะเรารู้อยู่แล้วว่าการเจอกับวูฟแฮมตันไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับเราเลยพวกเขามีนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงๆอยู่หลายคนแล้วก่อนเกมนี้พวกเขาก็เพิ่งจะมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมซึ่งทำให้เรานั้นคาดเดาได้ยากว่าพวกเขาจะมารูปแบบไหนกันแน่เราทำได้แค่ในส่วนของเรานะฝึกซ้อมดูวิธีการเล่นของพวกเขาในช่วงปรีซีซั่นทำทุกอย่างเท่าที่เราจะสามารถทำได้แต่ในช่วง 2-3 นาทีแรกของเกมมันก็ยากอยู่นะซึ่งเราจะต้องพยายามอ่านให้ออกว่าพวกเขาจะมารูปแบบไหนกันแน่หลังจากนั้นบรูโน่ก็ได้ถูกถามต่อนะครับถึงประตูชัยของทีมในเกมกับวูฟแฮมตันซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากตัวเขาอย่างไรก็ตามบรูโน่ก็ไม่ลืมจะให้เครดิตกับทุกคนเช่นกันครับกับประตูชัยของทีมในเกมนี้ทั้งนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่ามันก็มาจากการซ้อมของเรานั่นแหละถึงแม้ว่าตัวราฟาเอลวารานไม่ต้องซ้อมการเข้าไปอยู่ในตรงกรอบเขตโทษก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เขาไปอยู่หน้าปากประตูคู่แข่งเขาก็ต้องทำประตูให้ได้เขามีความสามารถที่ทำแบบนั้นอยู่แล้วอารอน วานบิซาก้าเองก็วิ่งทำทางได้ดีอย่างมากเขาช่วยผมส่งบอลง่ายขึ้นแล้วจากนั้นการเปิดบอลของเขาก็ยังมหัศจรรย์อีกด้วยซึ่งราฟาเอลวารานก็ดุดันพอที่จะเบียดขึ้นโหม่งทำประตูในจังหวะนั้นส่วนกับรูปเกมในเกมนี้พวกเราเข้าใจโมเมนตัมของเกมดีนะมันเป็นเรื่องของการไม่เสียประตูไว้ก่อนการสู้ทีมสปิริตไม่ยอมให้พวกเขาได้ยิงง่ายๆซึ่งพวกเราก็ทำแบบนั้นจริงๆเราบล็อกจังหวะยิงสำคัญของพวกเขาได้หลายต่อหลายครั้งและอังเดรโอนาน่าเองก็เซฟได้หลายครั้งด้วยเช่นกันซึ่งท้ายสุดแล้วพวกเราก็ได้รับรางวัลตอบแทนเป็นชัยชนะนั่นเอง เรามาปิดท้ายกันที่การวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลนะครับหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะวูฟไป 1-0 เมื่อวานนี้โดยแกรี่เนวิลนะครับได้ออกมามองว่าปัญหาใหญ่เลยครับคือแดนกลางของทัพปีศาจแดงที่ดูไร้ตัวตนเลยครับในเกมนัดดังกล่าว นอกจากนี้ครับจังหวะในช่วงท้ายเกมที่อังเดรโอนาน่าออกมาตัดบอลแล้วพลาดนั้น มันก็ควรจะเป็นลูกจุดโทษด้วย โดยแกรี่เนวิลนะครับในทัศนะดังกล่าวกับทาง Sky Sport ว่าในเกมนี้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดเหมือนจะไม่มีตัวตนเลยล่ะ มันว่างเปล่ามาก มันน่ากังวลที่บางทีเมื่อคุณดูแมนยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่น พวกเขาปล่อยให้คาเซมิโร่ยืนปักหลักคนเดียว แล้วก็ดันเมสันเมาท์กับบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสขึ้นสูง ซึ่งแบบนั้นมันดูดีมากๆ แต่กับการเล่นแบบนี้แล้วคุณเองก็ต้องมีความสมดุลนะ และสามประสานแดนหน้าไม่ได้ช่วยเกมรับมากพอด้วยนั่นคงจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆ เพราะวูฟแฮมตันเพิ่งจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อ 4 วันที่แล้วเองและน่ากังวลใจมากถ้านึกภาพว่าซีซั่นนี้วูฟแฮมตันจะจบแบบไหนกันแมนยูไนเต็ดยังมีอะไรให้ต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยนะ โดยเฉพาะในเกมต่อไปกับสเปอร์ซึ่งเป็นงานใหญ่แล้ว บรรดานักเตะต้องรีบทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะกับแดนกลางแล้วที่ผมรู้สึกว่ามีปัญหาอย่างแน่นอน นอกจากนี้กับเรื่องสภาพความฟิตของบรรดานักเตะหลายๆคนในทีม ก็ยังดูน่าเป็นห่วงนะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วล่ะว่าจะเตรียมทีมอย่างไรในเกมนัดต่อไปกับสเปอร์ส่วนจังหวะในช่วงท้ายเกมกับจังหวะที่อังเดรโอนาน่าออกมาตัดบอลพลาดนั้น ผมคิดว่ามันคือลูกจุดโทษ 100% ซึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษก็เพราะว่าโอนาน่าไม่โดนบอลเลย เขาอยู่ด้านล่าง เขาตัดสินใจช้าไป ดังนั้นจังหวะนี้จุดโทษ 100% หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม